Won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จัสโก กอดิโอกองหลังที่ถูกยกย่องว่าดีที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้ออกมาอ้อนวอนขอย้ายซบลิเวอร์พูลจัสโก กอดิโอนะครับปราการหลังตัวเก่งของสโมสรอาร์บี ไลป์ซิกได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอลโลกโดยเขากล่าวว่าตัวของเขานั้นมองเห็นอนาคตที่ลิเวอร์พูลและตัวของเขาต้องการย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและถ้าหากตัวของเขานั้นมีโอกาสและลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาที่ตัวของเขาแล้วแล้วก็เขาก็จะไม่รีรอที่จะตอบตกลงและย้ายไปค้าแข่งกับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมนี้ในทันทีนั่นคือความต้องการทั้งหมดของเขาในตอนนี้นะครับผมยอมรับว่าผมฝันถึงการเล่นให้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาเป็นระยะเวลานานแล้วโดยสมัยที่ผมยังเป็นเด็กผมได้ดูเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดกับพ่อของผมและผมก็โตมาพร้อมกับลิเวอร์พูลและเมื่อผมได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพความจริงจังในเรื่องนี้ของผมนั้นมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มติดตามลิเวอร์พูลอย่างจริงจังมันน่าตื่นเต้นและตะลึงมากๆที่พวกเขาคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาผมอยากประสบความสำเร็จแบบนั้นบ้างผมอยากจะย้ายไปค้าแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรลิเวอร์พูลให้ได้ในสักวันหนึ่งโดยณตอนนี้จัสโก โกดิโอกำลังรับใช้ทีมชาติโครเอเชียของเขาในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายโดยเขายืนเป็นกองหลังที่จับคู่กับเดยันโรเรนทั้งสองนัดและทีมชาติโครเอเชียของเขานั้นก็จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ถ้าหากสามารถเก็บชัยชนะเหนือเบลเยียมได้ในเกมในวันพฤหัสบดีนี้โดยก่อนหน้านั้นจัสโก โกดิโอก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังอายุน้อยที่ดีที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรวมมาถึงอาจจะดีที่สุดในยุโรปอีกด้วยเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มกับนักเตะที่มีอายุอยู่ในวัยเดียวกันจัสโก กวาดิโอเป็นกองหลังสมัยใหม่ที่มีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งเขามีร่างกายที่สูงใหญ่และสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีแถมยังเป็นนักเตะที่มีเทคนิคยอดเยี่ยมและสามารถไปกับลูกฟุตบอลได้ดีเช่นเดียวกับเจโอมาติปแน่นอนว่าการที่ตัวของเขานั้นถูกยกย่องให้เป็นกองหลังระดับท็อปของยุโรปนั้นทำให้ในตอนนี้หลายสโมสรชื่อดังต่างพยายามที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมให้ได้ไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีและแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นจะยังไม่มีชื่อของลิเวอร์พูลที่จะเข้ามาเอี่ยวในดีลนี้แต่ในเมื่อตัวของนักเตะเรียกร้องว่าอยากย้ายซบลิเวอร์พูลขนาดนี้แล้วก็เชื่อได้ว่าทางทีมงานลิเวอร์พูลน่าจะทำการบ้านและเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ในช่วงที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ในศึกฟุตบอลโลกอย่างแน่นอนโดยตอนนี้ถือได้ว่าแผงหลังของลิเวอร์พูลนั้นเข้าสู่ช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข่งกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ และโจเอลมาเตปดังนั้นภายในทีมจึงเหลือเพียงแค่อิบริมาโกนาเต้เพียงคนเดียวเท่านั้นในแผงกองหลังตัวจริงที่มีอายุการใช้งานได้อีกหลายปีดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะมองหาการเสริมทัพกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าและเชื่อได้ว่าการที่จัสโกโกดิโอออกมายอมรับว่าเขาอยากย้ายซบลิเวอร์พูลนั้นมันก็ทำให้ตัวของเขานั้นมีโอกาสและได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลตามที่หวังเอาไว้เช่นเดียวกันดังนั้นลิเวอร์พูลจะได้ตัวจัสโกโกดิโอเข้าสู่ทีมได้หรือไม่นั้นต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านะครับ แฟนเอเวอร์ตันสุดหัวเสียหลังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจโมเมสกูดุสนักเตะที่เป็นเป้าหมายของพวกเขามาโดยตลอดหลังจากในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานั้นนะครับสโมสรลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับการย้ายทีมของโมเมดกูดุสหลังจากที่มีข่าวว่าทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลนั้นได้ไปเฝ้าสังเกตการฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติกาหน้ารายนี้ถึงขอบสนามฟุตบอลโลกและพวกเขาก็พอใจกับฟอร์มการเล่นและความสามารถของกองหน้ารายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่เจ้าตัวถูกส่งลงสนามสองนัดและยิงประตูให้กับทีมได้ถึงสองนัดจนทำให้ตอนนี้กองหน้าจากสโมสรอาจักอัมสเตอร์ดัมรายนี้ก็ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลไปในทันทีนะครับ โดยด้านของพอจอนะครับสายข่าววงในชื่อดังของลิเวอร์พูลและเดอะไทม์ก็ได้ออกมาอ้างว่าทางสโมสรทัฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเกือบที่จะได้เซ็นสัญญากับโมเมดกูดุสเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วและตัวของนักเตะก็อยากย้ายมาค้าแข่งกับเอเวอร์ตันแบบเต็มที่ถึงขนาดประท้วงไม่ยอมฝึกซ้อมกับสโมสรอาแจกมาแล้วแต่การที่ทางอาแจกได้ทำการขายนักเตะตัวหลักไปแล้วหลายรายออกจากทีมไปตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาว ยาวมาจนถึงตลาดซัมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีลิซานโดมาร์ติเนสและไรอันสกาเฟนแบกทำให้เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะต้องเบรกการย้ายทีมของโมเมสกูดุสเอาไว้ก่อนเพราะทางทีมอาแจกเหลือตัวเลือกนักเตะให้ใช้งานน้อยจนเกินไปนั่นจึงทำให้โมเมสกูดุสอดย้ายไปค้าแข่งกับเอเวอร์ตันในที่สุดแต่ถึงนั้นทางเอเวอร์ตันก็ได้ยืนยันกับตัวนักเตะรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพวกเขาจะกลับมาคว้าตัวไปร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดครั้งถัดไป โดยตามรายงานนี้ก็มาจาก Sport World Ghana ดูเหมือนว่าทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันอาจจะต้องล้มเลิกความคิดที่จะไปคว้าตัวโมเมสกูดุสเข้ามาร่วมทีมแล้วหลังจากมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังในตัวของนักเตะรายนี้และตัวของกูดุสก็มีความสนใจที่จะอยากย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันเพราะถือได้ว่าเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าเอเวอร์ตันและได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆฤดูกาลในช่วงที่ผ่านมานั่นเองและจากข่าวที่ออกมานี้เองครับก็ทำให้เอเวอร์ตันกำลังใส่เกียร์ถอยออกมาจากดีลนี้ทำให้แฟนบอลเอเวอร์ตันจำนวนมากเกิดความไม่พอใจกันเป็นอย่างมากและหัวเสียกันแบบสุดๆกับข่าวดังกล่าวนี้พร้อมทั้งออกมาเรียกร้องให้สโมสรเอเวอร์ตันในเดินหน้าคว้าตัวกูดุสในดีลนี้ต่อไปเพราะเชื่อได้ว่านักเตะกำลังมีใจให้กับทีมของพวกเขาเช่นเดียวกันแต่ปัญหาณตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลคือทีมที่เป็นเสี้ยนหนามที่อาจจะทำให้ทีมของพวกเขานั้นพลาดโอกาสดีลนี้ไปในที่สุดโดยแฟนบอลเอเวอร์ตันยังมีความรู้สึกเจ็บช้ำกับตลาดการย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับที่ณตอนนั้นดูเหมือนว่าเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งในทีมที่เกือบที่จะได้เซ็นสัญญากับหลุยส์ดิอาซจากปอร์โตในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตอนนั้นทาง เอฟ ซี ปอร์โตยังไม่พร้อมที่จะปล่อยตัว ลุยดิอาร์ตออกจากทีมและทางเอเวอร์ตันก็ยืนยันกับตัวนักเตะว่าจะกลับมาเล่นตัวอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมแต่สุดท้ายเอเวอร์ตันก็ต้องล้มเหลวในดีลนี้อีกครั้งหลังจากที่ลิเวอร์พูลโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวหลุยส์ดิอาร์ตนักเตะรายนี้จนทำให้สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็สมหวังและคว้าตัวหลุยส์ดิอาร์ตไปร่วมทีมได้ในราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งณตอนนั้นถือได้ว่าเป็นอีกครั้งที่แฟนบอลเอเวอร์ตันต้องหัวร้อนกันแบบสุดๆและณตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์การย้ายทีมของโมเมสกูดุสอาจจะกลับมาเป็นเดจาวูใส่พวกเขาอีกครั้งเหมือนกับกรณีของลุยส์ดิอาร์ตนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแฟนบอลเอเวอร์ตันถึงหัวเสียกับข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับโมเมดคูดุสเป็นอย่างมาก คาฟูอัดแกเรต เซาเกตว่าเป็นไอ้โง่ที่ไม่ใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คาฟูครับได้ออกโรงอัดแกเรต เซาเกตว่าโง่มากที่ไม่ใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้คาฟูตำนานนักเตะชาวบราซิลก็ได้มาปกป้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยอีกคนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้โรเบโตคาร์ลอสก็เคยออกมาปกป้องแบ็คขวาของลิเวอร์พูลรายนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งโดยคาฟูได้ฝากข้อความเสนอแนะไปยังแกเรต เซาเกตว่าเป็นการตัดสินใจที่โง่มากที่ไม่เลือกใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้เพราะนักเตะระดับเขานั้นมีดีกว่าที่จะปล่อยให้อยู่บนม้านั่งสำรองและสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ยามที่มีเขาอยู่ในสนามนะครับโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเพิ่งจะได้รับโอกาสลงเล่นในเกมฟุตบอลโลกนัดล่าสุดในเกมที่ทีมชาติอังกฤษอัดทีมชาติเวลส์ไปแบบเละเทะถึงสามประตูต่อศูนย์ในค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองและไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามสองนัดติดต่อกันในศึกฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มโดยทางเกเรต เซาเกตนั้นชื่นชอบที่จะใช้งานคีแรน ทริปเปียร์แบ็คขวาของนิวคาสเซิลเป็นตัวเลือกแรกภายในทีมของเขามากกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของคาฟูอดีตกัปตันทีมชาติบราซิลชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัยก็ได้ออกมาแสดงทัศนะส่วนตัวผ่านทางกัจเชลตาเดโลสปอร์ตสำนักข่าวในอิตาลีโดยเป็นการให้คำแนะนำไปยังผู้จัดการทีมชาติอังกฤษว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาจากลิเวอร์พูลรายนี้สมควรที่จะเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในทุกๆเกมที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ผมมองเห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นเหมือนกับโรเบโตคาร์ลอสอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมเพราะในตอนแรกนั้นมันมีคนจำนวนมากออกมาต่อต้านที่โรเบโตคาร์ลอสแบ็กจอมบุกและไม่สนใจเล่นเกมรับของทีมเท่าไหร่นักแต่พวกคุณรู้ไหมว่าทั้งลิเวอร์พูลและทีมชาติบราซิลนั้นต่างก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอย่างที่เห็นณตอนนี้ก็เพราะแบ็กขวาอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และโรเบโตคาร์ลอสไม่ใช่เหรอผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมทีมชาติอังกฤษถึงไม่ชอบที่จะใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เขาเป็นนักเตะที่มีครบทุกอย่างที่นักฟุตบอลระดับโลกคนหนึ่งควรจะมีเขามีทั้งคุณภาพการเลี้ยงบอลความเร็วและการเปิดบอลที่แม่นยำแต่พวกเขากลับมองแต่เรื่องเดิมๆว่าแบ็คขวาจะต้องเล่นเกมรับได้เก่งมากๆและไม่มีจุดบกพร่องซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นฟุตบอลสมัยเก่าไปแล้วและเมื่อกาเรต เซาเกตมองว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เล่นเกมรับได้ไม่เก่งเขาจึงไม่สมควรที่จะถูกส่งลงสนามซึ่งผมมองว่ามันเป็นความคิดที่โง่มากๆและทีมชาติอังกฤษก็ได้เสียสิ่งที่ดีที่สุดของทีมไปแล้วหนึ่งอย่างไปแบบช่วยไม่ได้ผมมองว่าทีมชาติอังกฤษตอนนี้มีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับสมัยที่ผมยังเป็นนักเตะเมื่อสิบปีก่อนพวกเขาคิดแต่เรื่องเดิมๆว่าต้องเล่นเกมรับให้รัดกุมเอาไว้ก่อนกองหลังทีมชาติอังกฤษชุดนี้เหมือนกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมขึ้นมา พวกเขาจะรับส่งบอลกันในแค่พื้นที่ของตัวเองและจะไม่ดันตัวเองขึ้นไปเกินครึ่งสนามบางครั้งผมก็ไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ที่ทีมกำลังทำเกมบุกทำไมนักเตะด้านหลังถึงไม่ยอมขึ้นไปสนับสนุนเกมรุกของทีมแต่เลือกที่จะปักหลักอยู่ในแดนของตัวเองเพราะกลัวที่จะโดนลูกสวนกลับผมติดตามอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาโดยตลอดและเห็นความยอดเยี่ยมของเขากับลิเวอร์พูลมาก็มากแต่ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีแดนกลางที่อ่อนแอลงไปมากดังนั้นเมื่อไม่มีกองกลางคอยเก็บบอลเหมือนกับฤดูกาลก่อนๆมันจึงทำให้พื้นที่ในตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกเจาะได้ง่ายแต่สำหรับทีมชาติอังกฤษที่มีกองกลางที่ดีที่สุดผมเชื่อว่าจุดอ่อนดังกล่าวนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นให้เห็นอย่างแน่นอนดังนั้นผมจึงมองว่าทีมชาติอังกฤษได้สูญเสียสไตล์การเล่นที่ดีที่สุดจากการเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถ้าหากเกเรต เซาธ์เกตยังคิดไม่ได้และไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้โดยเร็วแล้วก็ทีมชาติอังกฤษอาจจะไปไม่ได้ไกลในทัวร์นาเมนต์แมตช์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะฮะ ไซโคยกเฮนโดคนปิดทองหลังพระผู้ดีเฮสจวตเพียนนะครับนักวิเคราะห์ท็อปสปอร์ตมองลึกในชัยชนะของทีมอังกฤษเหนือเวลส์ สามศูนย์ ส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันนี้หนึ่งในคนที่ควรได้เครดิตก็คือจอร์แดน แฮนเดอร์สันเพราะคือสารตั้งต้นทำทุกอย่างไหลลื่นเฮนโดนะครับเพิ่งลงเป็นตัวจริงในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้แทนเมสันเมาท์ปรากฏว่าสร้างผลงานเนียนกริบโดยได้คะแนนสามารถเจ็ดเต็มสิบจากเมลสปอร์ตด้วยความกระตือรือร้นขับเคลื่อนไหลลื่นและเก๋าเกมระดับนานาชาติสอดคล้องกับมุมมองของอดีตแบ็กซ้ายสิงโตคำรามอังกฤษที่เห็นว่าแข้งในวัย สามสิบสอง ขรัดยกระดับแดนกลางแก่ทีมขึ้นจากนัดเจ้าสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนเขาเป็นคนขับเคลื่อนให้เกมของเราดูดีขึ้นอย่างในตอนแมตช์ดวลกับสหรัฐก่อนมอนั่นลงมาส่งของทีมราบเรียบสจวตเพียนครับดีกรีทีมชาติอังกฤษกล่าวเราไม่ได้อภิสิทธิ์เข้าไปดูว่าเขาซ้อมอะไรกันบ้างหรือวนเวียนแถวแคมป์เพื่อสังเกตการเฮนโดเขาเป็นผู้นำของทีมแบบไหนนามสโมสรแต่ผมกล้าบอกคุณเลยว่าหมอนั่นมีส่วนอย่างมากแง่ๆแกเลยเซาเกตเลือกคนไม่ผิดจอแดนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเมื่อคืนบางทีบทบาทของเขาอาจจะเหนือกว่าจูดเบลลิงแฮมด้วยซ้ำแต่เราต้องใช้คนหนุ่มอย่างจูดอยู่บนสนามเพื่อสร้างพัฒนาการผมบอกเอาไว้อย่างคนแบบจอแดนแฮนสันคือสิ่งจำเป็นที่ทุกทีมในฟุตบอลบนโลกใบนี้ต้องมีซึ่งตัวคำรามอังกฤษแชมป์กลุ่ม บี นะครับได้คู่แข่งรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วก็คือทีมชาติเซเนกัลรองแชมป์กลุ่ม เอ โดยจะดวลกันวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับกัปตันของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ คำรามของจริงเผยตัวตนที่แท้จริงเฮนโดหลังเห็นวิลเลียมมีอาการสมองกระทบกระเทือนฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคู่ระหว่างอังกฤษพบกับเวลส์มีเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอลได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของกัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นอีกครั้งที่อลันเชเลอร์เรียกร้องให้นำกฎการเปลี่ยนตัวชั่วคราวกรณีสมองได้รับการกระทบกระเทือนมาใช้ หลังในกลุ่มวิลเลียมอดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลพบกับจุดจบที่น่าผิดหวังในศึกฟุตบอลโลกโดยวิลเลียมซึ่งเข้าร่วมอะคาเดมี่ของหงส์แดงในรุ่น ยู สิบเก้า ปีจำต้องออกจากเกมการแข่งขันกลางคันระหว่างการปะทะกันในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ของทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติอังกฤษด้วยการที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นการกระทบกระเทือนทางด้านสมองโดยเขาถูกแทนที่โดยคอนเนอร์โรเบิร์ตกองหลังของเบอร์ลี่หลังลงเล่นไปเพียงแค่ สามสิบหก นาทีโดยเจ้าตัวลงลงไปในสนามไม่นานนักหลังจากตัดสินใจบล็อกลูกยิงอันทรงพลังของมาคัสแรดฟอร์ดด้วยศีรษะ โดยดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งย้ายจากแอนฟิลด์ไปยังนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ได้รับการยกย่องจากความกล้าหาญของเขาในการเอาร่างกายเพื่อก้าวขวางเพื่อหยุดลูกยิงระยะไกลของกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่อังกฤษกำลังพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำประตูแรกของพวกเขาเพื่อการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์ของกลุ่มบีโดยหลังจากที่ลงลงไปนอนกองกับพื้นสนามเขาก็ตัดสินใจเล่นต่อแต่ไม่นานมากนักเขาก็โดนเข้าสกัดจากอดีตกัปตันทีมของเขาอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันหลังจากทำฟาวล์ใส่วิลเลียมที่ลงเอยด้วยการลงไปนอนกองกับพื้นอีกครั้งและตอนนั้นเองเฮนโดก็สังเกตได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกับแข้งจากเวลเฮนเดอร์สันยืนอยู่เหนือวิลเลียมหลายวินาทีเพื่อตรวจสอบอาการของอดีตเพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องจากนั้นเขาก็เข้าไปสวมกอดเขาและมองไปที่ม้านั่งสำรองของเวลไม่นานนักหลังจากนั้นร็อบเพจผู้จัดการทีมเวลก็ตัดสินใจว่าวิลเลียมไม่สามารถแข่งขันต่อได้เขาถูกแทนที่ด้วยคอนเนอร์โรเบิร์ตฟูลแบ็กของเบอร์ลี่เจ้าตัวรู้สึกเสียใจอย่างเห็นได้ชัดเจนกับการตัดสินใจดังกล่าวจนกระทั่งถึงกับน้ำตาซึมออกมาโดยการเปลี่ยนตัวดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบสาม หลังจากที่แบ็คขวารายนี้มีอาการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในศีรษะของเขาซึ่งต่อมาเขาได้รับวินิจฉัยว่ามีอาการกระทบกระเทือนทางสมองโดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันการกระทบกระเทือนทางสมองในฟุตบอลระดับสูงโดยเจอร์เมนจีนาร์ไกส์โมเบลและเดนนี่เก็บบิดอนผู้บรรยายของ บี บี ซี Sport ต่างก็ยืนยันถึงการตัดสินใจว่าจะเล่นต่อไปหรือไม่ไม่ควรอยู่ในมือของนักกีฬาและให้บังคับโดยใช้แพทย์ของสนามแทนโดยเชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษผู้รณรงค์ให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการกระทบกระเทือนทางสมองในวงการฟุตบอลเรียกร้องให้นำกฎการเปลี่ยนตัวชั่วคราวในกรณีสมองได้รับผลกระทบกระเทือนมาใช้หลังเห็นอาการของวิลเลียมขณะที่คณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศ ไอ เอฟ เอ บี คุณกำลังรออะไรอยู่เชียเรอร์บอกกับ บี บี ซี Sport ทุกคนอยู่ภายใต้ความกดดันคุณต้องตัดสินใจแล้วคุณมีแพทย์และนักกายภาพในสนามที่พยายามซื้อเวลาพวกเขาสามารถพาเขาออกไปได้ในเวลา สิบ นาทีประเมินอาการเขาเอาคนลงไปแทนแล้วจากนั้นก็ตัดสินใจแทนที่จะตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ไอ เอฟ เอ บี รออะไรอยู่ลงมือเลยสิการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกของวิลเลียมต้องจบลงอย่างน่าเศร้า โดยเวลตกรอบหลังจากพ่ายแพ้ต่ออังกฤษไม่กี่วันที่กองหลังของนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจสลายหลังออกมาแข่งขันในตะวันออกกลางเขาใช้โซเชียลมีเดียเปิดเผยว่าคุณปู่ของเขาได้เสียชีวิตตั้งแต่ก่อนเกมนัดแรกของเวลพบกับสหรัฐอเมริกาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยสำหรับทีมชาติเวลนั้นนอกจากวิลเลียมแล้วแกเรธเบลกัปตันทีมก็ไม่สามารถกลับมาเล่นในครึ่งหลังได้เนื่องจากเขารู้สึกถึงผลกระทบจากการเล่นสามเกมในหนึ่งนัดนั่นก็คือไม่ฟิตนั่นเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.